ให้นั่งแท็กซี่มาเพื่ออะไรวะ
เอาเพราะผมเนี่ยจะพาอาจารย์เนี่ยมาถอยรถใหม่
เออ เฮ้ย
ผมจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยดูรถให้หน่อย จะออกรถรุ่นไหนดี
อ่าออกวันไหนด้วยเวลากี่โมงด้วยเออ
ใช่ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โหตัวจริงเลยนะเนี่ย
ใครครับพี่
อ้าว
เอ้า
เว้ย
เฮ้ย
มีเสียงด้วยอาจารย์
ปีดิแต่นะเว้ยชอบไหมคันนี้
ผมชอบตั้งแต่คันแรกแล้ว
เหรอ
และคันนี้คือดีอ่ะ ครบ
เฮ้ยแต่ผมผมเห็นอยู่อีกสองคันนั่นสวย
ถ้าสมมติผมซื้อรถที่เนี่ยแถมเซลล์ไหม
ผมชอบผู้ชายคนนู้นอ่ะเฮ้ย
ฮะ อาจารย์
คุณสามารถเลือกวันที่ดีที่คุณจะออกได้และคุณสามารถจะเลือกเวลาที่ดีเพื่อออกรถด้วย
ครับ เป็นฤกษ์งามยามดีที่เป็นพื้นฐานเลย
เป็นเมนวลพื้นฐานเลยอ่ะเก้ามีนา
สิบเก้ามีนา
ยี่สิบสี่มีนา
ยี่สิบสี่ นะ
ยี่สิบเก้ามีนา
ครับ
สามวันนี้ดีมากพอเจแปนจะออกปั๊บผมก็ดูที่ว่าไอ้สามวันเนี้ย
มันตรงกับผมไหม
ตรงกับเจแปนไหม
เพื่อนๆเนี่ยไป search เน็ตนะว่าสีรถที่ถูกโฉลกตามวันเกิดเดือนเกิดปีเกิด
อืม อืม ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาไม่รู้ว่ารายละเอียดของคนที่จะออกรถเนี่ยเกิดวันเดือนปีอะไรบ้างต้องยึดเอากว้างๆก่อน
ครับ อือฮึ
ซึ่งไม่ผิดเลยทั่วๆไปให้เฮงเบื้องต้นก่อนเลยปีนักกษัตริย์ก็ได้
เป็นไงบ้างพี่
โอ้โห สวยสิ
โอ้เซลล์หรือรถจ้ะพี่
เซลล์
โอ้โห
อยากได้คันนี้เลยอ่ะ
คันนี้เลยใช่ไหมพี่เจแปนเป็น
ใช่
Nissan Kicks e-Power นะครับ ตัว วี แอล เลยครับตัวนี้
มีเงินสดติดตัวมาไหม ผมจะได้ออกรถเลย
เอาเลยเหรออันนี้มันแต่ขนม
โอ้โห อ้าวแล้วจะซื้อรถยังไงเนี่ย
เออ ไม่รู้เหรอ
อยากได้รถรุ่นเดียวกับผมเลย
เรียนแบบเรียนแบบเรา
ซื้อเลยครับพี่ ผมเชียร์ซื้อเลย
ขับดีไปลองมาแล้ว
โอเคครับ แต่ว่าผมไม่ใช่ลูกค้านะครับเป็นผู้จัดการ
อ้าว
Showroom ที่นี่เป็นผู้จัดการ Showroom ที่นี่ครับ
โอ้โห สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้
แปน
สวัสดี
โห